ครับครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นการบันทึกนะครับเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับปัญหารถยนต์นะครับที่ก่อนที่เราจะดำเนินการซ่อมนะครับในปัญหารถยนต์ในรถ Toyota vigo นะครับเครื่อง หนึ่ง เค ดี เครื่อง สามพัน นะครับนะครับก่อนอื่นในปัญหานะครับก่อนอื่นในปัญหาเราจะต้องอ่าสอบถามท่านเจ้าของรถก่อนว่านำรถที่มาดำการดำเนินการตรวจเช็คเนี่ยรถมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะเรียนเชิญท่านเจ้าของรถนะครับ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าของรถหน่อยครับ ขอเรียนเชิญท่านเจ้าของรถหน่อยครับ นะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าขอเรียนเชิญท่านเจ้าของรถได้กล่าวว่าเดินทางมาจากไหนชื่ออะไรครับ
ผม
จับจับเลยครับจับเลยจับเลยหันหน้าไปทางกล้องหน่อย
ผมชื่อนายจิรศักดิ์นนท์วิเศษครับ เดินทางมาจากอำเภอพยัคฆภูมิสัยครับจังหวัดมหาสารคามครับผม
เดินทางมาวันนี้มาตรวจเช็คเนี่ยรถมีอาการอะไรครับ
มีอาการ เครื่องสั่นครับ แล้วก็กินน้ำมันครับผมเครื่องเครื่องกินน้ำมันครับผม
กินน้ำมัน โอ้ยรถรถมันต้องกินน้ำมันนะมันมันถ้ากินน้ำนี่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะ
มัน มันกินเยอะครับ
เอามันกินเยอะเกินไป
กินเยอะเกินไปครับผม
กินเยอะผิดปกติก็เลย
ครับ
นำรถมาตรวจเช็ค
ตรวจเช็คครับกับอาจารย์ปอเจริญยนต์ครับผม
นำรถมาตรวจเช็คนี่รู้จักการตรวจเช็คช่องทางมาจากไหนครับ
จากช่องทาง YouTube ครับ
จากช่องทาง YouTube นะ
ครับผม
นำรถมาซ่อมมาเนี้ยเนี่ยมี
ครับผม
มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
มั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์คิดคิดคิดว่าจะหาย
ครับ คิดว่าจะหายครับ
จะหายแน่นอนหลังจากที่เราทำการตรวจเช็คแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดให้ท่านเจ้าของรถได้รับรับทราบแล้วใช่ไหมนะครับเราเราก็ไปลองมาเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับผม ครับผม ครับผมครับผม ครับ
เราก็จะดำเนินการตรวจเช็คให้ท่านเจ้าของรถที่ไว้วางใจเดินทางมาหาเรา
ครับผม ครับผม
นะครับในการตรวจเช็ควันวันนี้นะครับ
ครับ
จะอยากจะแนะนำ เพื่อนๆที่มีรถรุ่นเดียวกันนี้มีข้อควรระวังตรงไหนครับ ข้อควรระวังนะครับในปัญหา
ข้อ ปัญหาของ
ให้สังเกตตรงไหนบ้างครับเครื่องสั่นเครื่อง
ครับผม
เดินเขย่าเขย่าเป็นไง
ระบบเครื่องมันสั่นเข้าห้องโดยสารครับ
ต้องต้องให้มันทำการตรวจเช็คนะครับ
ครับผม ระบบวีโก้เครื่องสามพันนี้ครับ
โอเคโอเค
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถเป็นอย่างสูงที่ให้ความไว้วางใจกับร้านเรานะครับอู่ปอเจริญยนต์นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
สาขาสองสาขาหนึ่งเรายินดีรับใช้ท่านเจ้าของรถ
ครับผม
เป็นอย่างสูงโอเคสวัสดีครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะครับวีโก้นะครับ หลังจากทำการซ่อมเสร็จนะครับทำการล้างระบบปั๊มระบบรางของมันเร็วต่อนะครับ ทางเดินน้ำมันนะครับ ก่อนเข้าไปหาหัวฉีดนะครับ เพื่อการทำงานที่ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ
ขอสวัสดีนะครับ ขอสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่รักและเคารพนะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งปัญหานะครับเสร็จไปอีกหนึ่งปัญหาในรถ Toyota vigo นะครับ เครื่องหนึ่ง เค ดี เครื่องสามพันนะครับ อาการนะครับอาการเจ้าของรถบอก วิ่งเครื่องเสียงดังเสียงฮู้ฮู้ฮู้เหมือนอย่างกับ เสียงเครื่องบินประมาณนี้นะครับ วิ่งอย่างกับเสียงเครื่องบินแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญ มีการกินน้ำมันเยอะนะครับมีการกินน้ำมันเยอะผิดปกติท่านเจ้าของรถบอกใช้ประจำใช้ไม่ไม่ถึงยี่สิบโลนะครับไปกับ หมดน้ำมัน แทบจะเป็นพันว่างั้นเถอะนะครับซึ่งมีปัญหากินน้ำมันอย่างมากนะครับ ตอนนี้เรามาลองนะครับตอนนี้เรามาลองในภาคสนามนะครับตอนนี้เรามาลองในภาคสนามเรามาดูนะครับเรามาดูค่าการชดเชยของหัวฉีดนะครับนะครับค่าการจำนวนชดเชยของหัวฉีดเป็นศูนย์หมดทุกตัวนะครับ เป็นศูนย์หมดทุกตัวนะครับในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันเราก็ทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม มาฟังไปพร้อมๆกันครับ นี่นะครับเราลากรอบออกมาเกียร์หนึ่งนะครับ เราลากรอบออกมาเกียร์หนึ่งนะครับรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับ เกียร์สองรอบประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ ความเร็วอยู่ที่สามสิบเสียงเครื่องไม่มีดังไม่มีเคกนะครับ เราให้ดูกันจะๆตรงนี้เลยนะครับ เราให้ดูกันจะๆตรงนี้เลยนะครับณขณะนี้นะครับณขณะนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราลากอยู่ที่เกียร์สามนะครับความเร็วอยู่ที่สี่สิบนะครับ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ เสียงเครื่องเงียบไม่มีเคกไม่มีดังนะครับ นะครับอัตราการเร่งเบามากนะครับ อัตราการเร่งเบามากนะครับ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญไม่มีเสียงดัง วู้วู้วู้นะครับ เหมือนกับเสียงใบพัดเหมือนกับเสียงอากาศอะไรสักอย่างนะครับ นะครับเสียงเครื่องยนต์เงียบมากนะครับ เมื่อเราทำการเสร็จนะครับ เมื่อเราทำการเสร็จเราต้องมาทดลองในภาคสนามนะครับ เราต้องมาในทดลองมาในภาคสนามนะครับ ซึ่งเราจะทำเป็นรูปแบบใหม่นะครับ หลังจากที่เรามา มาลองเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เรามาลองเสร็จแล้วนะครับ เราว่าดีสุดยอดแล้วนะครับ เราว่าดีสุดยอดแล้วยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอ เราจะต้องจำเป็น เราจะต้องจำเป็นที่จะให้ท่านเจ้าของรถมาขับลองด้วยนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ เพื่อเป็นการแน่นอนฟันธงนะครับนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ว่าอ่า ในระบบการทำงานของเราเนี่ยในระบบการทำงานของเราหลังจากที่ทำเสร็จนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ มีความสมบูรณ์อัตราการเร่งปกติเสียงเครื่องยนต์เงียบนะครับ ไม่มีผิดปกติแม้แต่นิดเดียวนะครับ ดังนั้นในขณะที่เราทำการทดลองเสร็จเราก็จะเรียนเชิญท่านเจ้าของรถนะครับ มาทำการขับทดลองนะครับ หาข้อผิดพลาดนะครับ เราจะสัมภาษณ์ไปสดๆพร้อมกันเลยนะครับ จะได้เป็นมิติใหม่นะครับ จะได้เป็นการบันทึกนะครับ การบันทึก ในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ให้เกิดปัญหาภายในภาคภายภาคหน้านะครับ นะครับ หลังจากที่เรา ทดลองเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลับร้านนะครับ เราจะก็จะกลับสำนักนะครับ เราก็จะเรียนเชิญท่านเจ้าของรถนะครับ นะครับ ให้มาทำการทดลองขับนะครับ ว่ารถของท่านนี่หลังจาก ช่างดำเนินการ ซ่อมเสร็จแล้วนี่มีความผิดปกติตรงไหนนะครับ ไม่สมบูรณ์ตรงไหนนะครับ ท่านเจ้าของรถก็ได้จะได้รู้จะได้ ติติงแต่ติงติเตียนติติงท่าน ช่างซ่อม ว่าตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีนะครับ เราก็เอากันตรงนี้เลยนะครับ จะได้เห็นกัน จะจะจะได้เห็นกันมิติใหม่นะครับ เราก็จะเรียนเชิญท่านเจ้าของรถมาทดลองกับนะครับ เราก็จะสัมภาษณ์สดๆไปในตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ อัตราการเร่งเบามากเงียบมากนะครับ ท่านไหนมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ ที่ร้านอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สาขาสองสาขาหนึ่งนะครับ สาขาหนึ่งศูนย์แปดสี่สี่ศูนย์สามหกแปดหนึ่งสี่นะครับ สาขาสองศูนย์แปดแปดศูนย์สามห้าศูนย์หกหนึ่งสี่นะครับอู่ ป.เจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้นะครับ เราเอากันจ้าๆเลยโอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ตอนนี้เรามาลองรถนะครับ เรามาลองรถ Toyota vigo เครื่อง สามพัน เครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จนะครับ เราให้ท่านเจ้าของรถมาทดลองขับอ่าท่านเจ้าของรถมาท่านเจ้าของรถเดินทางมาจากไหนครับ
อำเภอพยัคฆภูมิสัยครับผม
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนที่จะมาดำเนินการซ่อมเนี่ยอาการรถมีเป็นอะไรครับ เสียงดังหรือเป็นอะไร
เสียงดังมากเลยครับเสียงดังมากแล้วก็กินน้ำมันมากเลยครับ
กินน้ำมันมาก ตอนนี้ทำ
ครับผม
ทำเสร็จแล้วมามาขับทดลองเนี่ย อาการเป็นไงบ้าง
อาการเหมือนรถใหม่เลยครับ
เหมือนรถใหม่เลย
ครับผมแล้วอาการเสียงนิ่ม ครับ
ไม่ต้องเกรงใจช่างนะพูดความจริงเลยนะ
ครับผม ครับเสียงลื่นดีนิ่มหูการ speed การออกตัวดีครับผม
อืมแต่ก่อนที่จะมาซ่อมในเสียงมันเป็นอย่างไรครับ
เสียงมันลากคาดเลยครับเสียงอื้อลากคาดเลยครับ
อ๋อเสียงมันคางเสียงมันมัน
คางครับผม
เสียงมันเหมือนเหมือนว่าวธนูลักษณะนี้เหรอ
ครับครับผมครับ
อ๋อเสียงเหมือนว่าวลักษณะนูเลย
ครับ
ตอนนี้เรามาลองเนี่ยเรามาลองนี่อัตราคันเร่งเนี่ยตอน
ครับผมแต่เบาๆก็พุ่งแล้วครับ
อ่า มีมีมีเสียงเคกมีเสียงอะไรไหม
ไม่มีครับผม
ไม่ไม่มีท่านเจ้าของรถรู้ได้ยังไงว่ามันไม่มี หรือว่าทำการทดลองขับในรอบช้าๆอ๋อรอบช้าๆไม่มีเสียงเคกเลย
ครับผมครับผมรอบช้าๆครับ ครับผม
มีความมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจครับ ถ้าผมมาหาท่านอาจารย์ปออู่ปอเจริญยนต์แล้วผมสบายใจครับ
ดูระบบการทำงานของอาจารย์ปอไม่เป็นอย่างไรครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ท่านท่านอาจารย์ปอมีการแนะนำมีการชี้แนะอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
มีการแนะนำมีการชี้แนะทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ของเราครับผม
อ๋อ ในระบบการทำงานนะครับชี้ให้ดูตัวจะๆเลย
ในระบบการทำงาน ครับผม
อ๋อวันนี้เดินทางมานี่ก็จะสบายใจ
ยอดครับสุดยอด สบายใจครับผม
อ่าโดยที่จะไม่ต้องโดนหลอกอีกแล้ว
ไม่โดนหลอกแล้วครับมาที่อู่ปอเจริญยนต์ของอาจารย์ปอแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจบครับผม
โอเคนะครับ
แล้วก็สบายใจครับผม
โอเคเราจะต้องให้เห็นท่านผู้ชมเห็นกันจ้าๆเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถเป็นอย่างสูง
ครับผม ครับขอบคุณครับ
นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม